สวัสดีครับวันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับเวลาประมาณหกนาฬิกาผมมาพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกรอบนะครับหลังจากที่ ผมได้พ่นไปก่อนหน้านี้อันนี้คือได้พ่นไปแล้วสองรอบส่วนฝั่งนี้คือพ่นรอบเดียวนะครับฝั่งฝั่งที่อยู่บริเวณนี้พ่นรอบเดียวฝั่งนี้คือสองรอบผมเปรียบเทียบก่อนนะครับถัดจากนั้น เมื่อเริ่มเห็นผลวันนี้ผมก็มาพ่นทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะก็มาพ่นลงไปนะครับนี่ครับ พ่นเลยนะครับพ่นใส่นะครับใส่ลงดินด้วยนะครับ ใส่ลงไปครับ ก็ต้องบอกว่าเห็นผลนะครับในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับข้าวโพดนะครับ ก็เลยต้องมาจัดอีกรอบอย่างน้อยก็สัปดาห์ละสองครั้งนะครับ ครั้งสองครั้งพ่นลงไปนะครับ มีกล้วยด้วยนะครับ บริเวณโคนพวกนี้ก็พ่นลงไปนะครับ บริเวณไหนที่ได้โดนหลายๆรอบตัวนี้ก็จะโตเร็วนะครับแต่อันนี้ก็คือหลังจากที่ได้พ่นลงไปก่อนหน้านี้ประมาณสัก สามสี่วันนะครับก็เริ่มที่จะแบบเขียวขึ้นแล้วนะครับข้าวโพดที่ผมปลูกนี่ปลูกอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งเดือนแล้วนะครับ นี่ครับ พ่นลงไปครับใบเขียวเลยนะครับสังเกตที่ใบนะครับใบเขียวนะครับ โตเร็วด้วยนะครับ ตระกูลเดียวกันกับพวกตะไคร้เพราะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะครับ โตเร็วครับพวกนี้ อันนี้เป็นมะนาวผมครับที่ปลูกลงไป ก็พาทุกท่านได้มาดูในเรื่องของ การพ่นข้าวโพดก่อนนะครับวันนี้ อ่าพ่นลงไปครับ เริ่มเขียวขึ้นไวนะครับหลังจากที่เราได้ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาพ่นพ่นแบบอัตราส่วนแบบเข้มข้นนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับผมก็จะใช้อยู่ที่ระดับนี้นะครับ ท่านอื่นอาจจะใช้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันประทับใจครับก็เลยจัดหนักๆจัดเยอะๆนะครับตามหลักทางวิชาการเขาก็บอกว่าเพียงแค่เท่าไหร่นะครับ เอ่อหนึ่งถึงสองช้อน <laughs> ผมว่ามันน้อยไป ผมก็เลยจัดซะเต็มที่เลยนะครับนี่ครับ เห็นผลเลยนะครับ ก็เลยพาทุกท่านได้มาดูนะครับนี่ครับ ต้นเล็กๆก็พ่นลงไปครับนี่ครับ เป็นยังไงครับเริ่มเขียวนะครับก็คือหลังจากที่ผมได้พ่นไปทั้งหมดก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ พ่นไปอีกรอบตัดลงไปหนักๆนะครับ ส่วนกล้วยก็จัดเลยครับ ใบก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับกล้วยหลังจากที่เราได้พ่นแล้วก็พ่นบริเวณโคนต้นด้วยนะครับนี่ครับ ก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้วันนี้เราพามาดูในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฝั่งกล้วยฝั่งนี้ครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งนี้คือผมได้พ่นก่อนนะครับ ใบก็จะเขียวก่อนเห็นไหมครับแตกต่างกันกับฝั่งที่อยู่ด้านขวาก็คือฝั่งนี้ ผมยังไม่ได้พ่นนะครับก็ลองเปรียบเทียบดูหลังจากนั้นก็เห็นผล นะครับโอเคเช้านี้ก็มาดูในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับข้าวโพดเห็นผลชัดเจน นะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆรายละเอียดก็อยู่ในด้านล่างคลิปตรงนี้นะครับที่ผมจะได้ลงรายละเอียดก่อนการใช้และก็หลังการใช้นะครับ โอเคครับเช้านี้ก็สวัสดีครับ